รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางสัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่พักบรรยากาศดีๆ และสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ที่จังหวัดนั้นๆ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหาร และที่พักบรรยากาศดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่ แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับ ไปชมพร้อมๆ กันได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ The Diary นะครับสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมากิจกรรม Adventure กันเลยนะครับ เราอยู่ที่ Verona at Tublan นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าที่นี่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากพื้นที่ของเขาเยอะมากเลยนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคาเฟ่ห้องพักนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่โหน่งนะครับที่ Verona at Tublan นะครับสวัสดีครับพี่โหน่ง
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยถูกต้องใช่ไหมกิจกรรมที่นี่
ใช่ใช่ครับ
เยอะมาก
ครับ
กิจกรรมไหนที่เรียกว่าเป็นแบบต้องทำเลย เวลาที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เวโรนาครับ
ครับจริงๆเป็นจุดประสงค์ของลูกค้าที่มาพักที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวโหนสลิงเลยครับตัวนี้
นี่เลย
ใช่ครับ
ครับผมโหนสลิงหรือว่า zipline นี่เองเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนอกจากโหนสลิงแล้วนะครับ ATV เห็นว่าที่นี่ก็อันนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเป็นตัวท็อปของเราเลยครับ
ครับผม
เป็นตัวขายดีอันดับต้นๆเลย
ได้เลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ไปขับ ATV ดีไหมพี่โหน่งเนาะ
ดีครับได้ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปขับรถกันเลยดีกว่าครับไปครับ ATV ของที่นี่นี่คือก่อนขับเราต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างครับพี่
จริงๆจะมีลูกค้าอยู่2กลุ่มครับกลุ่มที่มีพื้นฐานในเรื่องของการขับมอเตอร์ไซค์หรือเคยขี่
ครับ
ATV มาบ้างแล้ว
อือฮึ
อันนี้ก็จะง่ายเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำถึงเส้นทางที่จะต้องไปของเราจะมี2
ครับ
route ให้เลือกครับ
อ่าฮะ
สำหรับ beginner ที่อยากถ่ายรูปชิวๆก็จะเป็นทางเรียบ
โอเค ได้ความรู้จากพี่โหน่งแล้วนะครับไงเดี๋ยวใส่
อุปกรณ์
อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราไปขับกันเลยดีกว่าครับไปครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับได้พี่โหน่งพาขับ ATV นะพี่โหน่งเนาะเรียกว่าชมรอบๆของตัว
ครับผม
Verona at ทับลานเลยนะครับแต่ว่าที่เราขับกันเนี่ยเราก็เห็นเหมือนเป็นโซนห้องพักหลายๆโซนเนาะพี่โหน่งเนาะ
ก็ของเราจะมีห้องพักหลายโซนครับ
ครับ
ด้านบนก็จะเป็นโซนอิตาลี
อ่า
ส่วนที่ทางที่เป็นเส้นทางของ ATV ก็จะเป็นกระโจมแคมปิ้ง
กระโจมแคมปิ้งเนาะ
ใช่ครับที่เหมาะกับบรรยากาศในช่วงของฤดูหนาว
ท้ายที่สุดนี้ครับพี่โหน่งครับอยากให้พี่โหน่งนะครับฝาก
ครับ
Facebook ช่องทางการติดต่อติดตามหน่อยครับเผื่อคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะมาทำกิจกรรมที่นี่ครับพี่
ได้ครับสำหรับการจองห้องพักของที่เวโรนาแอททับลานก็สามารถทัก inbox ที่เพจ Facebook ของทางเวโรนาแอททับลานเป็นภาษาอังกฤษได้เลยครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะรู้ข่าวสารก็ยังมีช่องทางทาง TikTok ด้วยนะครับก็สามารถไปกดติดตามเรื่องโปรโมชั่นดีๆของทางเวโรนาทับลานได้ครับ
ครับ ได้เลยครับผมอ่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โหน่งมาก
ยินดีครับ
ที่ต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณมากครับพี่โหน่งครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปหาอะไรทานกันครับ
จัดเต็มความยิ่งใหญ่ของการเป็นจุดหมายปลายทางจากนักท่องเที่ยวทุกมุมโลก กับเทศกาลตรุษจีนเยาวราช 2568 ไชน่าทาวน์เมืองไทย โดยมีคุณปณตสิริวัฒนภักดี เป็นประธานคณะกรรมการจัดงาน ผสานความร่วมมือหลายภาคส่วน เพื่อร่วมฉลองปีมะเส็งมหามงคลอุดมโชคลาภ และเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนค่ะ
ความน่าสนใจความเป็นแหล่งพหุวัฒนธรรมที่สำคัญที่ คนจีนทั่วโลกและรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนจะมาร่วมกันตรงนี้ที่ไชน่าทาวน์
แล้วก็กิจกรรมต่างๆยังส่งต่อเนื่องนะครับไปในการรวมพลังแล้วก็ต่อยอด การสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปี ก็หวังว่าจะเป็น สิ่งที่เรายังคงสื่อสาร สืบสานแล้วก็ต่อยอดนะครับกับพลังของความเป็นชุมชนชาวจีน แล้วก็การพัฒนาของเมืองกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริงด้วยครับก็เชื่อว่าจะเป็นการตอบรับแล้วก็ต้อนรับการเปิดปีใหม่ปีงูอย่างสมรูปแบบด้วยครับ
ภายในงานจัดเต็มเวทีการแสดงจากศิลปินนักร้องชื่อดัง และการแสดงวัฒนธรรมจีนมาร่วมสร้างสีสันความบันเทิงยามค่ำคืน ให้ถนนสายมังกรเต็มไปด้วยแสงสีเสียง และปีนี้ยังเปิดพื้นที่ไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมบุรี แลนด์มาร์คแห่งใหม่บนพื้นที่ใจกลางเยาวราช ให้ช็อปชิมของดีที่คัดสรรจากชุมชนต่างๆ และผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกจากชุมชนด้วยค่ะ
ความรู้สึกนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ทางไทยเบฟนะคะให้เกียรตินะคะในการเชิญนะคะทางร้านแซ่พุ้นของเราก็ขอบคุณไทยเบฟนะคะที่สนับสนุนนะคะร้านอาหารชุมชนนะคะอย่างเรานะคะร้านแซ่พุ้นแล้วก็ขอให้นะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะคงอยู่ต่อไปนานๆ
วันนี้ป้าน้อยนำสินค้าของป้าน้อยมาขายคือหมูกระดาษทำจากมือป้าน้อยเองทั้งทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ของป้าน้อยนะคะ ที่ป้าน้อยทำอันนี้ของคุณถาปนะคุณหนุ่มไทยเบฟค่ะเป็นคนให้ป้าน้อยมีรายได้เพิ่มมาอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณไทยเบฟ ที่เรียกเรามาชุมชนเราดีใจมาก ขอบคุณไทยเบฟมากๆ
เล่นกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้วนะครับ แน่นอนเหนื่อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ ถึงเวลาที่จะต้องหาอะไรลงท้องกันบ้าง ช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมไปร้านเด็ดเลย แต่ว่าจะเป็นร้านอะไรนะครับ ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกัน ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นบูโดนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับผมอยู่กับคุณแป้งนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขออนุญาตเรียกว่าพี่แป้ง
ได้ค่ะ
แล้วกันนะครับพี่แป้งทำตำแหน่งอะไรที่นี่ครับ
ชื่อแป้งนะคะวาสิตาตั้งสกุลทองค่ะทำตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม Burgundy Residence ค่ะ
ครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมที่เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับที่ร้านอาหารญี่ปุ่นบูโดนะครับเขาบอกกันว่าอาหารญี่ปุ่นแถวนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่นี่คนญี่ปุ่นให้การยอมรับเป็นอันดับหนึ่งจริงหรือเปล่าครับพี่แป้ง
ถ้าไม่ถ่อมตัวคิดว่าจริงค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูว่าอาหารญี่ปุ่นของที่บูโดเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
บูโดให้พี่แป้งพูดหน่อยว่าบูโดคืออะไร
ค่ะ
แปลว่าอะไรครับพี่
โอเคคือบูโดก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะแปลว่าองุ่นจริงๆมันก็สอดคล้องมากับชื่อ
อืม
Burgundy Residence เพราะเบอร์กันดีก็คือชื่อของไวน์
ครับ อ่า
ไวน์แดงก็คือมาจากองุ่น
อ๋ออา
ประมาณนี้ก็เลยเป็นที่มาของบูโด Restaurant ค่ะ
ครับผมนี่คือเหตุผลที่เรียกว่าบูโดนี่เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอะแล้วคราวนี้มาพูดถึงอาหารกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ในนี้นี่โอเคมีอาหารญี่ปุ่นแต่ว่ามีบางส่วนที่ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นด้วยเนาะเออเดี๋ยวให้พี่แป้งพูดหน่อยดีกว่าอะอย่างเมนูแรกเลยแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นผัดไทยค่ะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เราเน้นลูกค้าต่างชาติ
อืม ครับ
เมนูยอดฮิตหนึ่งของลูกค้าต่างชาติเราก็คือผัดไทย ค่ะแล้วก็มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็นอาหารญี่ปุ่นที่เหลือก็จะมี
อืม
ข้าวแกงกะหรี่หมูทอดแล้วก็อันนี้เป็น
ครับตรงนี้เนาะ
โซบะเย็นกับกุ้งเทมปุระ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นแซลมอนโรลค่ะ
แซลมอนโรล
ใช่ค่ะ
ซึ่ง1 2 3 4 5 5เมนูนี้คือพี่แป้งเอามานี่คือเป็นตัวขายดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะนอกจากอาหารที่พี่แป้งเอามาโชว์ให้เราดูอยู่ตอนนี้นะครับข้างหลังบ้านมีเมนูอะไรอยากจะแนะนำไหมพี่แป้งเยอะขนาดไหน
อ๋อเมนูค่อนข้างเยอะเลยหลักๆเราก็จะเป็นเมนูญี่ปุ่นใช่ไหมคะเราก็จะมีเมนูอาหารไทยด้วยแล้วก็มีเมนูอาหารพวกฝรั่งด้วย
ครับ อา
ค่ะสเต็กสปาเกตตี้ก็มี
อ๋ออ๋อคือครบเลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะบางทีลูกค้าญี่ปุ่นก็ทานอาหารไทยด้วยทานสปาเกตตี้ด้วย
ครับ โอเคเดี๋ยวขอชิมหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับนี่เลยดีกว่า อันนี้แซลมอนโรลข้างบนนี่คือใส่ซอสมาให้ฉ่ำๆเลยนะพี่แป้ง
ใช่ค่ะ
อืม ได้ความเป็นแซลมอนโรลนะพี่แป้งนะ
ค่ะอันนี้เมนูฮิตของคนไทย
อื
ใช่ค่ะ
ม แล้วคนญี่ปุ่นเขาสั่งเยอะไหมพี่
คนญี่ปุ่นไม่ค่อยทานค่ะ
เขาจะทานเป็นแบบปลาดิบล้วนไปเลย
เขาจะทานเป็นจาน ปลาดิบก็จะไม่ค่อยทานส่วนใหญ่ญี่ปุ่นที่นี่จะเป็น
อืม
คุณผู้ชายมาทำงานเมนูที่อยากแนะนำนะคะก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูทอดนะคะ
ครับพี่
ซึ่งข้าวแกงกะหรี่ของเราจุดเด่นคือเรามีหลายท็อปปิ้งให้เลือกไม่ว่าจะเป็นหมูทอดไก่ทอดไก่ย่าง
อา
หมูชาบูอะไรแบบนี้ก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการเลย แล้วก็รวมไปถึงเราจะมีเป็นไข่ข้นด้วยแบบเป็นท็อปปิ้งไข่ข้นใช่สามารถเลือกได้
อ๋อ โอ๊ยคือเยอะเลย ผมอยากได้ทั้งหมูทอดและไก่ทอดในจานเดียวได้ไหมพี่แป้ง
ใช่ ได้ก็คือเปิด add topping เพิ่ม
เป็นท็อปปิงไป
แล้วก็มีชีสเพิ่มได้ด้วยเพิ่มชีส
อ๋อเพิ่มชีสให้ได้ด้วย
ได้ด้วยใช่ค่ะ
โอ้โฮเออนี่เหมาะมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่เนี่ยนอกจากจานนี้เนี่ยทานคนเดียวนี่ใหญ่มากเลยนะพี่แป้งนะ
ใช่ ใหญ่มากค่ะ
แอบบอกได้ไหมครับว่าราคาเริ่มต้นเท่าไรครับพี่
ราคาเริ่มต้นจริงๆของข้าวแกงกะหรี่เนี่ย150 บาท
เริ่มต้นเหรอ
เริ่มต้น150 บาท
เริ่มต้น150 บาทนะคุณผู้ชม
แต่ท็อปปิ้งก็จะบวกบวกขึ้นไป
อา
ตามราคาท็อปปิ้ง
อย่างเมนูเนี่ยโอ้โฮนี่จานนี้ใหญ่มากพี่แป้ง
ค่ะ
อย่างราคาเริ่มต้นแล้วกันของที่นี่ประมาณเท่าไรครับพี่
เริ่มต้นตั้งแต่หลักไม่ถึงร้อยค่ะแล้วก็จานอย่างจานนี้นะคะอย่างเยอะๆอย่างเงี้ย250 บาท
ขับรถมาจากกรุงเทพเหนื่อยๆก็ต้องจานใหญ่ๆเนาะพี่แป้งเนาะโอ้โฮอะตอนแรกนะครับคุณผู้ชมได้ฟังว่าร้านชื่อบูโดเนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆคือมีเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอย่างผัดไทยอาหารฝรั่งนะครับสเต็กก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีโอกาส
ใช่ค่ะ
ขับผ่านเส้น304ปราจีนบุรีนะครับก็อยากให้ลองมาทานกันที่นี่นะครับผมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับกับร้านอาหารญี่ปุ่นบูโดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่ครับพี่แป้งแล้วอยากจะมาทานอาหารที่นี่ มีช่องทางการติดตามติดต่อทางไหนบ้างครับพี่
ค่ะ ของเราก็จะมี Facebook นะคะ ชื่อ Burgundy Residence 304 ค่ะสามารถ search Google Map ได้เลยนะคะแล้วก็ตรงมาในนี้ได้เลย
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าอย่างตอนแรกนะครับที่เราพูดถึงคำว่า Burgundy Residence
ค่ะ
ที่นี่นอกจากร้านอาหารแล้วยังจะมีห้องพักให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราขอพักกันครู่หนึ่งช่วงนั้นพี่แป้งยังอยู่กับบอมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่แป้งนะครับจะพาเราไปดูห้องพักที่นี่กันและเพิ่มเติมไว้หน่อยใครที่ชื่นชอบการเล่นกอล์ฟ
ค่ะ
ที่นี่มีกอล์ฟ simulator ด้วยติดตามได้ช่วงหน้าครับ
อืม
ทานอาหารอร่อยอร่อยกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าช่วงหน้าผมเตรียมห้องพักรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นห้องสไตล์ไหนบรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ยังอยู่กับพี่แป้ง ที่ Burgundy Residence 304 นะครับผมหลังจากช่วงที่แล้วเราทานอาหารกันแล้วเนาะพี่แป้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้พี่แป้งจะพาเราเดินดูห้องพักกัน
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นต้องถามพี่แป้งก่อนนะครับว่าที่ Burgundy Residence เนี่ยเรามีประวัติคร่าวๆอะไรอยากจะแชร์ไหมครับ
โอเคก็ที่นี่นะคะเราเปิดตั้งแต่ปี 2015 ค่ะแล้วก็จริงๆมันเกิดจากความสำเร็จของสาขาแรกของเราที่
อืม
Burgundy Place ทองหล่อซอย 10 นะคะ
อ่า
เราก็เลย มาขยายสาขาที่ 2 ที่นี่ที่ปราจีนบุรีค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้พี่แป้งพาเราเดินทัวร์หน่อยแล้วกันเนาะพี่แป้งเนาะเห็นว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นอกจากห้องพักแล้วเนี่ยยังมี สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวลูกค้าเนี่ย เยอะมาก
ใช่ค่ะ
มีแม้กระทั่ง
Golf Simulator ค่ะ
Golf Simulator
รวมไปถึงออนเซ็นด้วยที่เรามี
ออนเซ็นด้วย
ค่ะ
อ่ะพี่แป้งพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราตามพี่แป้งเดินดูห้องพักที่นี่กันเลย
ได้ค่ะโอเค
นะตามไปเลยครับตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือเรียกว่าไงดีครับพี่แป้ง
ตรงนี้เป็น walkway ค่ะที่จะเดินไปถึงfacility
ครับ
ต่างๆของโรงแรมแล้วก็รวมไปถึงอีกตึกหนึ่งของโรงแรมด้วยค่ะ
อ๋อมีหลายตึก
ค่ะ ใช่ค่ะมี2 ตึก
ที่นี่ 2 ตึกทั้งหมดกี่ห้องนะครับ
ค่ะ มีทั้งหมด130ห้องค่ะ
โอ้โฮเยอะมากเลยนะพี่แป้ง
ค่ะ <laughs>
โอ้โฮอะตรงนี้คือสระว่ายน้ำใช่ไหมพี่แป้ง
ใช่ค่ะ
ใหญ่ไปเปล่าครับพี่
จริงๆเราตั้งใจทำมาให้ใหญ่เพื่อลูกค้าเนี่ยจะได้เหมือนว่ายออกกำลังกายความยาวทั้งหมด20เมตรค่ะ
อะฮะๆแล้วก็ข้างบนตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมใกล้ๆก็จะมีห้องยิมเหมือนกัน ก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับทั้งสระว่ายน้ำทั้งยิมแล้วนะครับไงเดี๋ยวเราให้พี่แป้งนะครับพาเราไปดูห้องพักก่อนเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ห้องแรกเป็น type อะไรครับพี่
เป็น studio suite ค่ะ
ได้เลย
ได้ค่ะได้
ไปเดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับห้องแรกของ Burgundy Residence
ค่ะ
ให้พี่แป้งขายเลยครับห้องนี้พิเศษยังไงบ้างโอ้โฮ
โอเคค่ะ ก็ห้องนี้นะคะจะเป็น studio suite ค่ะขนาดเราก็จะ42ตารางเมตรก็จะดูใหญ่นิดนึง
อืม
จุดแข็งของเราเลยนะคะก็คือเราจะมีโซนที่มันเป็นโซนครัวที่แบบใหญ่โต แล้วก็เรามีไมโครเวฟมีตู้เย็นขนาดใหญ่
อ๋อ ครับ
มีเครื่องซักผ้าให้อันนี้สำหรับลูกค้าที่เป็นอยู่ระยะยาว
ยังไงอันนี้คืออะไรอะ
ตู้นี้นะคะใส่ถุงกอล์ฟ
อ๋อคนญี่ปุ่นเขานิยมเล่นกอล์ฟกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
โต๊ะทานข้าว
โต๊ะทานข้าวนะครับผม
ค่ะ แล้วก็เราจะมีทีวีญี่ปุ่นด้วยนะคะอันนี้มี20ช่องออนไลน์ตรงจากญี่ปุ่นเลย
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่ก็คือจะช้าเร็วกว่าเรา2ชั่วโมง
ครับผม
ประมาณนี้คืออันนี้โดยตรงเลย
เจ๋งมากนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับก็เป็นโซนนั่งเล่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครนะครับที่มาทำธุระทำงานเสร็จยังไม่อยากนอนก็มานั่งเล่นชิลตรงโซฟาได้นะครับผมห้องนอนก็ใหญ่ๆไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ก็คือเตียงเป็นเตียง6ฟุตเลย
ครับพี่แป้ง
ค่ะใช่
ครับผมและที่สำคัญนะครับที่นี่เห็นว่าด้วยความที่ชาวต่างชาติมาพักเยอะ
ค่ะ
ห้องน้ำก็ต้องพิเศษใช่ไหมพี่แป้งเนาะ
ใช่ที่นี่เราจะมีอ่างอาบน้ำทุกห้องเลย
อืม
ค่ะเพราะว่าจริงๆสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยอ่างอาบน้ำสำคัญมากคนญี่ปุ่นชอบแช่น้ำค่ะเราก็จะมีอ่างอาบน้ำในห้องทุกห้องเลย
ครับผม คุณผู้ชมเป็นไงครับดูห้องพักแล้วห้องสตูดิโอแต่ว่าอีกห้องเห็นบอกว่าใหญ่กว่านี้อีก
ค่ะ ใช่เป็น one bedroom ค่ะ
ชื่อห้องว่า
one bedroom suite
One Bedroom Suite งั้นเดี๋ยวเราให้พี่แป้งเนี่ยพาเราไปเดินดูรอบๆที่พักหน่อยดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะอะตามมาครับคุณผู้ชมครับ นี่คุณผู้ชมที่พี่แป้งบอกเรานะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นสวนพัดนะพี่แป้ง
ใช่เป็นสนามพัตต์กอล์ฟเล็กๆค่ะให้ฝึก
อา ครับผมนี่ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือเขาชอบเล่นกอล์ฟมากๆเลยตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอีกหนึ่งห้องที่พิเศษมากๆของ Burgundy Residence 304
ค่ะ
นั่นคือห้องอะไรครับพี่แป้ง
ห้องออนเซ็นค่ะ
ห้องออนเซ็นในประเทศไทยคุณผู้ชมคิดดูเออ ทำไมถึงอยู่ดีถึงสร้างเป็นห้องออนเซ็นขึ้นมาพี่แป้ง
ก็ตามที่บอกเลยว่ากลุ่มลูกค้าหลักที่เราตั้งใจไว้ก็คือกลุ่มชาวญี่ปุ่น
อืม อ่า
และออนเซ็นเราก็มองว่าน่าจะเป็นจุดขายหลัก
อุ๊ยอุ่นๆกำลังดีนะแป้ง
ใช่ของเราที่นี่น้ำประมาณ 40-42 องศาค่ะ
เฮ้ย ยิ่งถ้าสมมุติว่ายิ่งหน้าหนาวของไทยที่ผ่านมาคุณผู้ชมสบายนะ
ค่ะ
สบายชัวร์ทำงานเสร็จปุ๊บก็คือมา
แช่ออนเซ็นใช่
นอนแช่ตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับห้องอาบน้ำตรงนี้ก็มีเหมือนกันคือเอาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมาเลยเจ๋งมากเป็นหนึ่ง facility นะครับที่ใครที่อยากจะได้มาแช่ออนเซ็นแบบ มาพักผ่อนก็พักผ่อนได้เต็มที่
ใช่
ต้องมาที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องพักอีกหนึ่งห้องกัน
ค่ะ
One bedroom
ค่ะ
จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้อง Type One Bedroom กันแล้วพี่แป้ง
ใช่ค่ะ
ความพิเศษของห้องนี้แตกต่างยังไงกับห้องสตูดิโอครับพี่
ห้องนี้จะขนาดใหญ่กว่าก็คือ60ตารางเมตรนะคะแล้วก็มันจะแบ่งห้องนอนกับโซนห้องนั่งเล่นอย่างชัดเจนจะมีห้องกั้นอยู่ค่ะแต่ว่าสไตล์เหมือนกันจะดูแล้วแบบโทนเดียวๆกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผม
ประมาณนี้
คือโทนเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเน้นเหมือนเป็นสี earth tone สีไม้นะครับเพื่อที่เวลาอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันได้ความสบายตา
อ่าค่ะ
มีความเหมือนอยู่บ้านมากกว่าอยู่โรงแรมห้องนั่งเล่นก็คือจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมทานอาหารคุณจะทานตรงหน้าทีวีก็ได้
ใช่
ทานอยู่ข้างหน้าโซฟานะครับแล้วก็ห้องนี้คุณผู้ชมไปตามมาดูห้องนอนกันนะครับสำหรับห้อง one bedroom เนี่ยจะเป็นยังไง นี่ ต้องบอกนะครับว่าเตียงก็มาเฮ้งเหมือนเดิมเลย king size เนาะพี่แป้งเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีทีวีให้นะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็มาอยู่เป็นในตัวตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครอยากที่จะได้ห้องใหญ่และมีการแบ่งแบบแบ่งห้องไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แนะนำนะครับคุณผู้ชมครับลองมาที่ห้องนี้กันนะครับผมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ Burgundy Residence 304 นะครับนี่เป็นไงบ้างวันนี้ผมบอกเลยว่าทั้งอาหารที่แป้งพาไปทานมา
ค่ะ
รวมไปถึงได้พาเราไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องพักนะครับ2สไตล์รวมไปถึง Facility ที่ เยอะมากจริงสำหรับห้องพักหนึ่งที่จะมอบให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะมาพักที่นี่ครับพี่แป้งครับ
ค่ะ
มีช่องทางการติดตามติดต่อทางไหนบ้างครับ
ก็จะมีเพจ Facebook นะคะชื่อ Burgundy Residence 304 ค่ะแล้วก็ TikTok Burgundy 304 ค่ะแล้วก็สามารถโทรมาได้ที่ 098-104-9595 ค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มี plan ที่จะมาเที่ยวที่ปราจีนบุรียังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่แป้งมากๆที่เปิดทั้งร้านอาหารและก็ห้องพักต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อีกมวลเบาคิวคอนและขนมปังอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้บอมและพี่แป้งหมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้